Spagetti Carbonara ค่ะ อาหารจากประเทศอิตาลีค่ะ ใช้ไข่สามฟอง ตีจนแตกแล้วให้เข้ากัน
อันนี้จะเป็นพาเมซานชีสค่ะ ขูดลงไปอย่างนี้ เอาชีสผสมใส่ไข่ค่ะ ใส่พริกไทยดำลงไปค่ะ
คนให้เข้ากันค่ะ
เป็นเนื้อจากแก้มของหมูลมควันค่ะ เอามาทอดค่ะ มันเขาจะออกมา เห็นไหมคะ มันเขาจะออกมาเยอะเลย ทอดไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะกรอบค่ะ ต้มเส้นสปาเกตตี้ค่ะ หกนาที อันนี้เป็นเส้นสดค่ะ
นำเส้นสปาเกตตี้ลงมาคลุกเคล้าเข้ากับแก้มหมูรมควันก่อนหน้านั้นค่ะ แต่ส่วนมากร้านอาหารจะใช้เบคอนค่ะ
แล้วเอาไข่กับชีสที่ผสมไว้เอามาใส่ด้วยกันแบบนี้ค่ะ ผสมให้เข้ากันเลย ไม่ต้องใช้ไฟนะคะ ใส่เกลือเข้าไปนิดหน่อยค่ะ
อร่อยตามสไตล์อิตาเลียนเลยค่ะ